สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TEP หรือสาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้า โดยที่ตั้งของสาขาเราตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น 150 ถนนศรีจันทร์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
และสาขาของเราเปิดทำการสอน 2 หลักสูตร ได้แก่หลักสูตรปริญญาตรีและหลักสูตรปวช
สาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้าของเรา มีอาจารย์ผู้ดูแลอยู่ทั้งหมด 7 ท่านดังนี้ ท่านอาจารย์สุพิศราคำบุตรดา ตำแหน่งหัวหน้าสาขาครุศาสตร์ อุตสาหกรรมไฟฟ้า ท่านอาจารย์ดร.บงการไวยโสภา ท่านอาจารย์ขวัญชัยปวสาร ท่านอาจารย์ดร.ศักดิ์สิทธิ์สุมาศ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สำริดทิมา ท่านอาจารย์ดร.สุภาวดีสิริไทย ท่านอาจารย์จิรศิลป์บุญสืบ
ในส่วนของห้องเรียนของสาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้าของเราแบ่งออกเป็น 4 ห้องได้แก่ ห้อง EP 1 1 เป็นห้องที่เกี่ยวกับการเรียนรู้งานช่างในภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ห้อง EP 1 2 เป็นห้องเรียนที่ใช้ในภาคทฤษฎีด้านการเรียนคำนวณและวิชาอื่นๆ ห้อง EP 3 1 เป็นห้องเรียนเกี่ยวกับการเรียนนวัตกรรม และสื่อเทคโนโลยีต่างๆ และห้อง EP 44 เป็นห้องเรียนเกี่ยวกับภาควิชาดิจิทัลและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
นอกจากเรื่องการเรียนการสอนที่มีคุณภาพแล้วทางสาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้าของเรายังมีกิจกรรมมากมายให้นักศึกษาได้เข้าร่วม และการเข้าร่วมกิจกรรมนั้นยังส่งเสริมการเข้าร่วมสังคม ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของตนเอง เพิ่มประสิทธิภาพและความสามารถในด้านต่างๆ สร้างความสามัคคีและมิตรภาพดีๆให้แก่กัน
เช่นกิจกรรมเชียร์น้องใหม่ที่เสริมสร้างความสามัคคีระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้อง กิจกรรมการแข่งขันทักษะระดับปริญญาตรีและระดับปวช ที่ช่วยเสริมสร้างศักยภาพในด้านต่างๆ กิจกรรมเข้าค่ายชมรมครูอาสาที่ช่วยพัฒนาการเข้าสังคมและเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
สาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้าของเรายังมีสิ่งต่างๆอีกมากมายที่ยังไม่ได้กล่าวถึง ถ้าท่านสนใจสามารถติดตามพวกเราได้ที่ช่องทางการติดต่อตามนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมมาเป็นครอบครัว TEP ด้วยกันนะครับ